เริ่มต้นที่ราศีเมษนะครับอาจารย์ในปี 2568 ดวงเขาเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนและมั่นคงฟันธง
โอ้ย นี่ไม่มีธงเลยยังรู้สึกเสียงพับๆข้างหูเลยนะ
มันต้องเปลี่ยนจากร้ายกลายดีแต่
ค่ะ อืม
คนเกิดราศีเมษจะต้องเป็นคนดึงกระแสเดิมในตนออกมา
อืม
กล้าแข็งขยัน
อืม
ให้ทายอังคารอันเป็นดาวประจำตัวของคนเกิดราศีเมษ
นี่ไง
ราศีเมษเดิมรากเป็นคน extrovert
ค่ะ
กล้าได้กล้าเสียลุกลุยคุณที่เกิดในราศีเมษต้องเลิกเฉาเหงาหงองต้องเลิกแล้วกล้าลุกกล้าลุยกล้าทำกล้าลงมือบุกเบิกและมีความหวังว่าต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานย้ายงานเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นก่อร่างลงเสาเข็มปักหลักเริ่มต้นชีวิต
ลุย ค่ะ
แล้วถ้าเหนื่อยไม่เป็นไรสู้แล้วจะชนะ
ค่ะ
เพราะจะสำเร็จแบบยั่งยืน
คนเกิดราศีเมษช่วงที่ต้องบุกตะลุยในการเปลี่ยนแปลงนะจะอยู่ช่วงไหนนะครับพี่ลักษณ์
ประมาณปลายปี67ถึงพฤษภา68แปรปวนปั่นป่วนเบื่อเซ็งล้าหมดแรงอ่อนกำลัง ถ้าพอเลยพฤษภาไปแล้วเริ่มคึกคักลงตัว
จุกรู
มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นหลังพฤษภาคมไปแล้วสำหรับชาวราศีเมษฟันธง
ค่ะ นี่ทุกเรื่องนะครับหมายความว่าการงานการเงิน
ทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องการเงินชีวิตใช่
ความรักนะครับพี่รักมีอะไรต้องเตือนคนที่มีคู่และไม่มีคู่อ่ะผมเตือนอย่างนี้
ความรักเป็นอย่างนี้นะ ในกรณีคนเกิดราศีเมษเนี่ย
ค่ะ
คือในกรณีที่คนโสด นะ ก็ไม่ต้องไป ใฝ่หามันมากนักเพราะมันเลยเวลาหรือยังไม่ถึงเวลา คำว่าเลยเวลาหมายถึงว่าถ้ามันได้เวลาที่จะเจอ
ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็ราวๆปี 2565 66 ถ้าเจอเจอไปแล้ว
เจอไปแล้ว อืม
ถ้ายังไม่เจอ ต้องไปรอพ.ศ. 7172 สำหรับคนโสด
ค่ะ อืม
ถึงจะเจอ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าท่านโสด นะ แต่ ไม่เกี่ยง ได้เสมอตามใจเลยจ้า จะซื้อกินจะโฮสจะอะไรเอาตามใจเลยจ้า
<laughs> มีได้ตลอดไม่ต้องรอเวลา
แต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะเจอคู่ตามจังหวะดวงชะตาก็บอกให้ไงก็บอกแล้วไง
เออ
ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว
ค่ะ
ก็มีมุมว่ามันจะมีมุมที่คู่ครองคนรักช่วยเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมเป็นกำลังซึ่งกันและกัน
นี่ไง
ที่จะสามารถมีบ้านมีรถตั้งหลักลงหลักทำธุรกิจโดยการที่หุ้นส่วนคนรักคู่ครองช่วยเกื้อกูลต่อกันให้สำเร็จตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2568 เป็นต้นไปรุ่งโรจน์ฟันธง